เหี้ยกับไอ้เซิร์กชิบหายแล้วไอ้เหี้ยลง ลง
โอเค ดูเป็นทีมมากขึ้นอ่ะไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองอะลุง
ใช่หลาย ๆ คนคืออย่างอย่างเราอะถามตัวเองอะเราก็ยังมีไหมในตัวกูเองกูก็ยังมีอยู่เว้ยที่แบบหิวอะนึกภาพออกปะ แต่ทีเนี้ยกูกลับกลายมาเปลี่ยนเป็นถ้ากูไม่ทำอะคนอื่นก็ไม่ทำกูก็กลายมาเปลี่ยนเป็นว่ากูไม่หิวมากขึ้นละเวลากูจะตีกูจะดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังว่าเพื่อนล้มกี่คนอะไรประมาณเนี้ย พอกูทำปุ๊บหลาย ๆ คนมันก็จะทำตามไง
อ่าอ่าใช่ใช่ไม่เห็นลุงเป็นไอคอนไง แต่ภาพ
แต่แต่ว่ามันแต่ว่ามันก็มีจังหวะที่แบบเรายังหิวอยู่อ่ะถ้าเราสื่อสารดีเราก็สู้ได้หมดเว้ยเฮียแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ แต่แต่ก่อนที่แบบแป๊บเดียวเราล้มหมดนี่คือแบบกว่าจะกินแต้มเรานี่โคตรนานอ่ะในหนึ่งหนึ่ง turn อ่ะ
ก็ลองถ้าถ้าถามว่าตอนตอนเราเทียบตั้งแต่เราอีสปอร์ตคือถามว่าเราซ้อมเราไม่ได้ซ้อมเลยนะเว้ยครั้งล่าสุดที่เราซ้อมก็คือครั้งที่แข่งแข่งจบ หรือว่าซ้อมจริงจังก็ช่วงตอนที่เราซ้อมแบบดูไว้อะที่วิ่งเป็นสูงฝูงซอมบี้อะ แบบเข้าก่อนอะเน้นชนและเน้นแหกปาก
อย่างเดียวด้วยใช่เราเราชนอย่างเดียวอะตอนนั้นเราไม่สนเลยอะเราเราเน้นแบบยัดเขาอย่างเดียวบทเขาอย่างเดียวแล้วเราลืม เรื่องเล็กๆอะ ภาพอย่างหมาเมื่อวานอะ
ดียูซ้อมกับจิ๊กซิกกับซิกซิกทำให้เราเก่งขึ้นด้วยอะ จะบอกนะมันเล่นในเลเวลอ่ะไอ้เหี้ย
เยอะลุง เยอะมากผมมาก่อนนั่นเนี่ยเยอะแบบสามสิบสามสิบกว่ากว่าสามสิบบวกบวก
เอามา
ไม่อยู่อ๋ออยู่นี่
ด้วย
เหี้ยกับไอ้เซิร์กชิบหายแล้วไอ้เหี้ยลง ลง
โอเค
พังเว้ยรถพังเว้ยรถพังเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ถอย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 
ใจเย็นไม่ต้องรู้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 
เหี้ยเวรไรสัตว์
ค่อยเล่นค่อยๆเล่นใจเย็น
ไม่ต้องหิวไม่ต้องหิว ก็ตายไงก็ตาย
แยกกันตี
ปล่อยให้มาเชเล่นปล่อยให้มาเชเล่น
สวยจัด
ไปมาเช
เอาถุงห่อศพมาไปเอาถุงห่อศพไปเอาถุงห่อศพมา
ยิง
สวยจัดไอ้เซิร์กไปเซิร์กเซิร์กไป
ครับ
ศพห่อศพดิมาห่อไปดิมันมีคนล้มไปแล้ว
เร็วเร็ว
เหี้ยสวยจัด
กูร้องอย่างเดียว
ไม่เห็นไอ้เหี้ยมอไซค์สัตว์มึงดูดิ
สตาร์เดอะไซ
ไอ้เหี้ยมอไซค์นะมึง
เบียฟูโล
ใครมีถุงห่อปะ
มีมี
ลูกอีพี
ตายยังไม่ตาย
ออกจากมาเชออกมาจากมาเช
เรามาแล้วนะ
อุ้มเพื่อนหน่อยเพื่อนรออยู่
โคตรสวยอ่ะไอ้สัตว์สวยแบบ ไอ้เหี้ยมอไซค์อ่ะไอ้เหี้ย มอไซค์อ่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ขอคนขอคนเฝ้าศพข้างในด้วยดิ
ไอ้เหี้ยโคตรตะละเหี้ยเลยไอ้สัตว์
แล้วก็เหล็ก
ศพโชคอ่ะพี่บอกให้ออกแล้วออกนะออกจาก
มา ถึงก็เอา
เลเวลแล้วเดี๋ยวไปทางซ้ายของเลเวลข้างหลังเลเวลนะพี่รออยู่
อ่าทางหลังเลเวลใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ส่งแก๊งไป หกร้อย
ยืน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 อุ้มศพคนนึงหน่อยครับ
แต่ก็ดี เปิดได้มันยื้อ เปิดได้มันยื้ออย่าหลุดเพิ่มนะไอ้สัตว์กับกายกูไอ้เซิร์ฟมาโดน
เด็กหาเองแล้วกันเนี่ย
โอเคสวัสดี thank you very much
สวัสดีครับพี่เอส
สวัสดีครับเจได เขาพลาดเขามาอยู่ตรงเนี้ย บอกเลยว่าพลาดจัด นครบูดไม่เล่นบ้านเลยเว้ย เล่นเลเบลแทน
มีสามศพปะทั้งหมดอ่ะ
ก็มีสามดิ
ศพหนึ่งนี่ศพหนึ่ง
แล้วอยู่ที่เอโบหนึ่งอ่ะ
เอาออกไปเอาออกไป
อยู่ที่เอโบศพหนึ่ง
เด็ดเก้ใครไม่เกี่ยวข้องกับเลเวล
ศพลุงอยู่ไหนอะ ศพลุงอยู่ไหน
มีศพหนึ่ง
จะอุ้มเปล่าอ่ะ
มาดิมาดิ ให้พี่บูมจบก่อนดิ
โชคไปโชคไป
สวัสดีครับคุณลุง
ไปโชคไป
ใช่เหรอ
ไปไปไปหลังไป
โคตรสวย
ไปอ่ะ
ชิวเกิน
หุยมีหมัดไฟไงใช่แล้วล่ะ
อ๋อ ถ้ามีปืนบอก
ไปยืนไปยืนไว้ที่สูงๆไว้ดีกว่าไปยืนไว้ที่สูงๆ
โอเคโอเค
เฮ้ยปืนยิงมันหลบตรงนี้มันหลบตรงนี้มันหลบข้างหลังหลัง
ไว้ยืนแอบไว้ใช่ใช่ใช่แอบไว้แอบไว้
เอาเด้อ
อาอาบู
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
มีแอนไม้บอล
ยิงบนหลังคา
เฮ้ยยิงได้ไงยิงจากไหนข้างหลังคา
อ่าโนนาเชดา
ขึ้นแล้วยิงเลยเหรอตำรวจ
ต้องยิงอยู่แล้วต้องยิงอยู่แล้วต้องยิงอยู่แล้ว
ใครไม่เกี่ยวอ้องใครไม่เกี่ยวข้องจากเรเบลตำรวจไม่เกี่ยวออกไป
ตำรวจไม่เกี่ยวไปด้วย
เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
แล้วไอ้ประชาชนตายเพราะควันชัวร์ก็ดู ไปดิช่วยเลยไปไปไปโบ้
ปืนเลยเหรอ
แล้วโดนไม่ได้แล้ว แล้วอย่าโดนนะแล้วไอ้เหี้ย ยิงไปยิงไป ยิงไป สวยหมอจุ๊บดิไอ้เหี้ยอย่างโหดกูบอกเลยสัตว์ ไม่มีทางหมดแน่นอนมึงโดนแน่ไอ้เหี้ย ไม่มีทางไอ้สัตว์ยากไอ้เหี้ยหมอคอมโบตำรวจอ่ะไอ้เหี้ยมาแล้ววิ่งมาแล้วทุบมาแล้ว
เฮ้ยเอาตำรวจหน่อยเร็ว เฮ้ยเลเบลมันติดเราทุกคน
เออผมโดนสลับตามเลยเฮ้ยโดนมีดอ่ะ
ได้เล่น
กูกูกู
ตาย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 แล้วตายแล้วแป๊บนึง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 ต้องห่อก่อนพี่ต้องห่อเขาก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บครบหน่อยครบหน่อย
ไอ้ลาติกูชุบอยู่น้อง
โอ้ยเฮ้ยลุกขึ้นมาสักทีดิสัตว์
ตื่นมาปั๊มยานะลาติตื่นมาปั๊มยานะ ตื่นมาปั๊มยาลาติ
เราเราผมผมเนี่ยเดี๋ยวผมผมไอ้นี่ให้
ตายวะเนี่ย
ตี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 
ได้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 ศพได้ได้มาศพหนึ่งได้มาศพหนึ่ง
ตายแล้วตายแล้วตอนนี้ตายแล้ว
หลังหลังเข้าเฮ้ยพี่พี่ หมอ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 ไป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 ที่หอที่หอ
ไอสัตว์กลัวแล้วเหี้ยยาก
หมอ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 มาเอาหมอหมอมาเอาเอากลับไปเลยคนนี้ห่อไอคนนี้เป็นห่อศพ เป็นห่อโดน
จะเออแล้ว จะเออแล้ว
เคสลุงเพิ่งกดมาไม่ถึงห้านาทีเองนะลุง
ไม่เคสแรกเลยครับของผมเคสแรก ผมไม่ได้กด
ลุงกดลุงกดเคสหมอมาแป๊บเดียวเองนะลุง
จะเออแล้วอีกสองนาที
เกินไปป่ะลุง
ไม่ผมเคสแรกแต่ผมไม่ได้กดผมเพิ่งมากดตอนนี้ไงเพื่อนโดนอาวุธจะหาย
อาวุธจากปาก
สักครู่นะลุงเดี๋ยวชุบลอยฟ้า
มันเป็นแผนของผมครับก่อนที่ผมจะเข้าขึ้น stream ใช่ไหมผมเอารถไปจอดเลเบลแล้วผมก็รู้ว่าพวกนั้นอยู่เลเบลแน่นอนผมก็เลยเอารถอะมอไซค์ไปจอด เพื่อให้มันเนียนแล้วก็ทำท่าชนแล้วรถระเบิดเห็นไหมพวกมันเสียของฟรีกันเยอะเลยวงเกาะเห็นปะ ผมมาวางแผนไว้หมดแล้ว ไอ้เซิร์กยังไม่รู้เลย เห็นไหมก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมไอ้อะ นครบูดอะ ผมมาวางแผนไว้หมดแล้วแต่แค่คนดูไม่รู้แค่นั้นเองไอ้ ขอบคุณครับ หมอมียาปั๊มป่ะใส่บินครับมียาปั๊มขายไหม ขอสักซื้อสัก
ยายาเขียวใช่ไหม
ใช่ยาเขียวสามอันครับหมอเล็กผมไม่มีโทรศัพท์หมอขอโทรศัพท์
สักครู่นะ
ขอบคุณครับหมอเลขอะไรครับ
เลขแปดเก้าหนึ่งครับ
แปดเก้า ผมให้ห้าพันแล้วผมขอซื้อโทรศัพท์ต่อนะ
ได้ครับ
หมอไปส่งพาวหน่อยคุกอ่ะไปส่งหน้าคุกได้ปะ
ครับได้ครับได้ได้
จิวดิกตัวใส่มาเสือ ชื่ออะไรครับสุดหล่อ สุดหล่อต่อยตึง
หมอหมอจะทำนี่ตอนไหนครับไอ้ตำรวจเอ้ย ลุงครับลุงลุง
ครับผม
อยู่ทำอ่ะศึกแดนสี่ตอนไหนครับรอดูอยู่นะ
ศึกแดนสี่เหรอ
ใช่
ผมเป็นแชมป์อยู่เดศึกแดนสี่
ผมยังไม่มีใครเอาลุงลงเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้ว ผมมาต่อยตึงต่อยตึงจัด
ขอบคุณมากครับ
ไปอยู่
สุดหล่อต่อยตึงเนี่ยสุดหล่อต่อยตึงอะรถกูพังเลยเฮีย ไอ้ซอมบี้เจริญเนอะไอ้อะ จะไปได้นี่ หมอขอซื้อกล่องซ่อมหน่อยครับ
ได้กล่องกล่องซ่อมมีไหมอ่ะ
แปดหนึ่งหนึ่งขอซื้อกล่องซ่อมหน่อยครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง
ไม่มีเลยครับ
มีใครมีกล่องซ่อมไหมครับแปดหนึ่งหนึ่งมีใครมีกล่องซ่อมไหมครับแปดหนึ่งหนึ่งหมอครับมีกล่องซ่อมไหมครับหมอครับหมอครับผมขอร้องละครับ
ไม่ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับไม่มีเลย
มีกล่องซ่อมเหรอครับมีกล่องซ่อมไหมครับพี่ดอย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  กล่องซ่อมหน่อยพี่กล่องซ่อมหน่อย ผมโดนมาผมอัดผมวางแผนไว้หมดแล้ว กราฟพี่ เออ หมอเหี้ยอะไรวะไม่ใช้กล่องซ่อม สามสี่ผมช้าจังเว้ย สามสี่ผมเปลี่ยนไป ไม่เปลี่ยนดีกว่า ทำไมเบรกเคียวเดิมวะเนี่ย ทำไมไม่พิวไหวเหมือนเดิมเลยอ่ะ หรือว่าไอเซิร์กไม่รอด ไอเซิร์กน่าจะไม่รอด เซิร์กี้น่าจะไม่รอดอะผมคิดว่านี่ ถ่ายรูปไปดิถ่ายรูปไปดิถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูป
มันต้องต่อมันต้องต่อ
ถ่ายรูปไปดิมึงถ่ายรูปไปดิถ่ายรูปไอ้จุก
ตีไว้ก่อน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
ไม่มีโทรศัพท์
ถ่ายรูปไปก่อน
ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์
ถ่ายรูปเร็วไอ้เหี้ยก่อนที่มันจะทิ้งศพ
ทิ้งไม่ได้พี่ safe zone
ทิ้งไม่ได้ครับตรงเนี้ย
เออก็นั่นแหละตีไปดิ
มันทิ้งไปเรียบร้อย
ตีไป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 
ใครมันเปิดอ่าไปได้โว้ยอะไรสักอย่างไว้สัตว์
ไอ้เหี้ยบ๊อบ
ปล่อยปล่อยปล่อยไปตำรวจมาแล้วจบ
พอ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 ให้เจ้าที่เขาจัดการพอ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 
มึงอะชอบเปิดเพลงอะมึงไอ้บ๊อบ
ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ผมพี่อันนี้ไม่ใช่ผมพี่อย่าพูด
จับไปครับจับเลยครับ
ผมเพิ่งมาครับ เฮิร์ตามลุงผู้ อี บี ซี ทีเย่
ทีเย่
ไม้บ้าไปดิบ๊อบร้องเป็น
ทีเย่เปิดเจอร้องเป็นอ่ะ
เดี๋ยวไปเจอดิเหี้ยเปิดไว้สัตว์
ไม่รู้
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบเลยบ๊อบเลย
ไม่ได้เปิดเอ้า
ไอ้บ๊อบเลยไอ้บ๊อบ
ก็เห็นมึงร้องกูก็นึกมึงเปิดอ่ะ
ชอบเปิดเพลงเนี่ยบ๊อบ
ชุบเลยได้ไหมครับ
แต่ไม่ได้ยินเสียง
จากเด็กเลี้ยงแกะล่ะเราเปิดอ่ะเขาก็ต้อง
ชุบเลย เนี่ยหมออยู่ด้านหลังนี่ไง
อะไรอ่ะอะไรพี่จะโยนขี้ผมมากกว่าพี่เป็นคนเปิด
โอ้โหไม่เคยเปิดเพลงไอ้สัตว์
เฮ้ยใครเปิดวะไอ้เหี้ย
ไม่มันบักครับลุงผมก็เพิ่งผมก็ได้ยินหลายรอบแล้ว
ไอ้เหี้ยใคร
เปิดคือไอ้บ๊อบแล้วแบบปิด
เออ
อะไรอ่ะ
แน่เลย
ไม่ไอ้ไอ้คันที่เปิดคือรถสองร้อยโลตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยจอดอยู่
แม่งเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้บ๊อบร้องปุ๊บเพลงแม่งมาปั๊บเลยอ่ะ
อ่ารำคาญหูจังว่า
ขอบคุณครับ
อ้าวไอ้เซิร์ฟมันเป็นแผนของกูเองไอ้เหี้ย แผนกู work ป่ะ
ล้อเป็นแผน
แผนมอไซค์กูนั่นนะมอไซค์กูเองกูไปวางไว้แล้ว
บอกได้ไหมครับ
มันมีศพอีกศพหนึ่งป่ะอยู่บ้านนครบาลป่ะ
ไม่มีขึ้นแล้วนะเคสอะ
ไม่มีแล้วนะครับ
เซิร์ฟทำไมมันมีอะไรทำไมมันอยู่หน้าคุกอะ
ไอ้บ๊อบได้บัตรประกันยัง
มันมันมัน
ได้เลยพี่
มันมันติดคุกแล้วเวลาคุก
ใบหนึ่งใบหนึ่งได้จากพี่สม
ถนนมีอยู่แปดสิบแปดเลนลุงขับยนต์รถมอไซค์ผมเหลือจะเชื่อลุง มา
แผนกูเอง อันนั้นมันเสียทรัพยากรเยอะเห็นป่ะ
ลุงเมื่อกี้ผมบอกให้ถ้ามันเวลากูไม่หมดผมอาจเออไว้ลุง
ไม่เออกูตามมึงอยู่ใกล้ๆเลย
ลุงรู้ป่ะอ่ะลุงคิดว่าจะเอารถอะไรอุ้มผม
อะไร
รู้ไหมลุงรู้แล้วมันไหม มาเอารถสองร้อยโลอุ้มผม แล้วมันไม่เห็นศพตำรวจขับผ่านผมไม่รู้กี่รอบอาวันอ่ะ
ใช่หรอสองร้อยโลคันไหนอ่ะ
เออสองร้อยโลไอ้สองร้อยโลกัญชาแล้วทำงานก็ขับขึ้นเขาอ่ะ
โอ้โหก็ใช้คันนั้นอุ้มดิ
ผมไม่เอาอ่ะ ไม่ใช่สาเขาอ่ะดิ
เสียงมึงเป็นที่อะไรอ่ะ
เสียงก็เมื่อวานเนี่ยอยากจะชนะซิกซิกมากๆเวลาผมไม่พูดมาเชมันอ้องอะลุง ไอ้ผากขายผากมันเล่นเก่งแต่มันตัดสินใจไม่ค่อยค่อยค่อยดีอะ กลับมาดีอะ ผมต้องคอยให้มันอะมันถึงจะเล่นได้
วันนี้ยังไม่ค่อยซ้อมนะฮะวันนี้เดี๋ยวดูก่อนน่าจะไปซ้อมเอาดึกเลยตีสองตีสามตีสี่ตีห้าตีหกตีเจ็ดตีแปดตีเก้าตีสิบอ่ะ ได้หมดที่กว่ามึงก็มึงจะร้อง ไอ้บ๊อบ
ครับพี่
บอกแก๊งมึงด้วยนะคุ้มครองสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ผมบอกแล้ว
ใครมายุ่งเดี๋ยวกูจัดให้ จะฟาเตสหรือว่าเสาร์อาทิตย์หรือว่า เอส ซี ให้แม่งมามัดรวมเลย
โอเคครับโอเค บอกเรียบร้อยแล้วน้องกำลังปั่นเงินแบบเต็มที่เลยพี่เห็นใช่ไหมรีวิวอะ
ไม่ใช่กูคุ้มครองให้แล้วไปหาเรื่องนะไอ้สัตว์
ไม่ไม่ผมกำลังจ่ายหนี้อยู่แล้ว เอาขอเอาหนี้ก่อนแล้วค่อยเรื่องอื่นมาที่
กูติดหนี้ใครวะ
คนแก่เท่าเนี้ย
อะไร ธรรมดา
นี่ธรรมดาล่อกูสักสี่ล้าน
ลูกกูเป็นสุลต่านใช้เงินมาล้านทำไมอ่ะ
อะไรนะลุงกูซื้อใช้เงินมาละล้านเหรอ
มีวันมีเดือนหนึ่งอ่ะแกใช้เงินร้อยล้านนะกูโคตรกูขมับกูเล่นมากูเล่นมาปีกว่ากูยังไม่มีเงินร้อยยังถึงสิบล้าน
แล้วเขาเอาเงินไปทำอะไรมาร้อยล้าน
กูไม่รู้เขาอะ จะมาแล้วมีกล่องมีกล่องจูนปะวะขอเป็นกล่องซ่อมอะ
อ๋อวันวันละล้านกล่องจูนวันละล้านเจ็ดอ่ะ อ่ะ
กูหัวงง
มีกล่องไหมมีกล่องไหม
เออ
นินทาถ้าดังเลยนะไอ้เหี้ย ไม่คือมันตีกับผมอยู่แล้วทรัพยากรมันหมดเยอะกับผมไงก็เลยคุ้มกัน คุ้มกันมันหน่อยคุ้มกันมันในสักนิดนึง โอเคโอเคแล้ว ได้มาได้มาแท้แท้จ้าได้ได้มาแท้จ้าได้ได้มาแท้นะ ได้มาแท้จ้ามาเมื่อวานตึงเกินนะพี่แจ๊คพี่แจ๊คตึงเกินขนาดนี้ครับพี่
เรียกพี่มูนเวลาไปแล้วอยู่เพนนี่ต้องเรียกพี่มูน
พี่บูนครับ พี่ตึงเกินไปเปล่า พี่มูน
ยอกยอกยอก
พี่มูนครับพี่มูนตึงเกิน รู้ว่าโมเดลรถน่าเล่นหรือเปล่า มันมันเป็นความชอบส่วนตัวของคุณนะครับ ความชอบคนไม่เหมือนกันนะฮะถ้าคุณชอบ ถ้าคุณชอบก็ไม่มีที่อะไรหยุดยั้งคุณได้ครับ และคุณมีเงินในกระเป๋า ใครก็ทำลายอะไรคุณไม่ได้ครับ ไดมอนด์เฮดแบนบาร์บาเบนสามต่อและสามกับได้เช่น
แค่น้อย
นะร้อยห้าสิบนะรอบต่อไปของกูนะ
เห็นไหม โคตรเท่
เรดเคโคตรเท่เฮีย
โคตรเท่อะลูกอะเห็นไหม
เฮ้ยจ่า
ใช่ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เฮียเท่เกิน
อะไรลุง
รูปรูป
ตู้อะไรวะเนี่ย
รูปอะไร
แล้วเอารูปกูไปลงรถเข็นน้ำเฮียอะไรเฮียโคตรปัญญาอ่อน
อ้าวเมื่อกี้ยังบอกเขาเท่อยู่เลย
ตู้จู
มันมีรูปนั่งรถเข็นด้วยไง เอาไปลงทำเฮียอะไรสัตว์
เมื่อก่อน
ตู้จูไปก่อน ตั้งเยอะตั้งแยะเท่ๆไม่เอาลง
กูอ่ะจะเอาไอ้นี่ลงแล้วนะเวลาตัดแขนตัดขาพวกมึงก็ต้องนั่งรถเข็นนะเว้ยแล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้ด้วย จนกว่าไปถึงมือหมอที่กูคิดไว้อ่ะกำลังสั่งทำอยู่
อันนั้นอันนั้นคือแบบสั่งตัดแบบขาด้วยขาขาดเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ปูรู้
ขาเป๋อะ
ตุไฟไว้ตุไว้
มึงจะเดินไม่ได้
โหดร้าย
กลัวไปฝัน
โหดร้ายจัดเลย
โหดร้ายไหมครับ
แขนหักขาอย่างเงี้ยนะ
ไอ้เครื่องวิจัยป่ะครับ
เออตัดแขนตัดขาเป็นเด็กแขนด้วยแขนขาดอะไรเงี้ย
เราโดนขโมย
เดินไม่ได้นั่งรถเข็น
เหมือนขาหักแต่ก่อนแล้วผัก
ไอ้ น้องสาว
ยิ่งเดินยิ่งเลื่อนรถ
พี่นะครับ
เดี๋ยวถามให้
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมโทร
ถามในสายกัน
เครื่องวิจัยอะไรเหรอ
วิจัยที่ค้ากระสุนนะพี่
ไอ้นี่ไงไอ้ไอ้ไอ้เครื่องผสมมาเหรอ
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this นี่ไปราวเมือง familiar.